ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เจอกันอีกแล้วนะช่วงบ่ายๆนะ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการ ปลูกตาล ตาลเผือกนะฮะ คือตาลปกติตาลเนี่ย ที่เราเคยเจอกันทั่วไปที่เราเห็นเนี่ย คือตาลธรรมดา เป็น ตาลเขาเรียกอะไรนะตาลหม้อตาลอะไรอย่างงี้นะ ต้นตาลต้นอะไรธรรมดาตามท้องนาที่เราเห็นเนี่ย แต่อันนี้เป็น เป็นต้นตาลเผือกนี่นะที่พวกเราเห็นเนี่ยอันนี้ต้นตาลเผือก ต้นนี้ผมใช้เวลาปลูกเนี่ย นานแล้วฮะประมาณสามปีแล้ว วันนี้ผมจะเปลี่ยนกระถาง ผมยังไม่เข้าใจว่าทำไมมันโตช้าจังนะ ต้นนี้จะเป็นตาลตาลธรรมดาแล้วนะต้นนี้ ต้นนี้อยู่ประมาณปีหนึ่ง นี่มันสามปีแล้วนะที่ผมปลูกเนี่ย แต่วันนี้ผมจะมาย้ายกระถาง เนี่ยย้ายมาเป็นกระถางนี่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะฮะครับ อันนี้นะตอนเราปลูกเนี่ยกระถาง ดินของกระถางเดิมๆเนี่ยเราต้องเอาออกก่อนนะเราไม่ต้องเอา เพราะว่าดินนี่ผมดูแล้วมันรู้สึกมันจะไม่ค่อยมีปุ๋ยแล้ว เนี่ยเราจะเปลี่ยนเลยนะ เนี่ย เราจะเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนดินเลยนะ ผมไม่แน่ใจว่ามันเกี่ยวกับดินหรือเปล่าไม่รู้ แต่วันนี้ดินที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นดินอย่างดีนะเนี่ย ดินอย่างดีเลย ดินของของของการเกษตรเขาเลยนะ เนี่ยดินลักษณะเป็นสีดำๆมีปุ๋ยนะแล้วก็มีเป็นเม็ดๆเนี่ยเหมือน เหมือนไส้เดือนนะเหมือนเหมือนขี้ไส้เดือน นะมูลของไส้เดือนเนี่ยนะครับ เนี่ย นี่นะ ดูดูผมไว้นะวิธีปลูกนะมันจะปลูกไม่เหมือนกันนะ เพราะว่าเราปลูกเนี่ยเราจะต้องปลูก ในลักษณะให้เห็นโคนนะ เพราะว่าปลูกต้นตาลในประเภทตาลพวกอะไรเงี้ยที่เป็น พวกบอนไซเนี่ยจะต้องให้เห็นโคนนะ แต่ไม่ใช่ว่าเราปลูกแล้วให้มัน ให้มันฝังดินอยู่นี่ไม่ใช่นะ แล้วเวลามันโตมามันจะไม่สวย นะ เนี่ยที่ผมปลูกวันนี้คือเราฝัง ฝังดินเลยนะ เนี่ยพอมันโตมามันจะไม่สวย แล้วผมก็จะปลูกใหม่ แล้วก็เราก็มาดูกันว่ามันเป็นยังไงนะฮะมันโต ประมาณไหนแล้วมันโตเร็วโตช้าอะไรอย่างเงี้ยค่อยมาดูกัน ผมก็ยังงงเนาะเราปลูกถ้าปลูกลงดินนี่มันจะโตแล้วนะ แต่นี้หรือว่าเป็นเพราะผมปลูกปลูกในที่แบบ ดินน้อยๆเลยหรือเปล่าฮะเกี่ยวกันน่าจะเกี่ยวกันนะเนี่ย เนี่ยทำให้มันโตช้า ก็ลักษณะของบอนไซเลยนะเนี่ยเป็นเงี้ย คือเราปลูกนี่จริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องเป็นมะพร้าวนะ เรา เอาต้นตาลเผือกตาลโตนดตาลอะไรก็ได้ เอามาทำเป็นบอนไซได้นะ สวยสวยงามเหมือนกัน แต่นี้ที่เราทำทั่วๆไปนี่เราจะใช้มะพร้าว ทีนี้ที่ใช้ต้นตาลต้นเลยทำนี่น้อยนะมีน้อย เนี่ย เนี่ยผมขุดลงมาตั้งเยอะแล้วฮะดินผมขุดมาตั้งเยอะแล้ว นี่ใบนี่ก็ตัดมาหน่อยนะมันไม่ค่อยสวยตัด ตัดแต่งมาหน่อย เพื่อให้มันสวยงามเนี่ย แต่งมาหน่อย เนี่ย ดินแล้วก็ออกไปก่อนนะ เราปลูกทำบอนไซแล้วมันจะมีวิธีในการปลูกนะ อย่างเราปลูกเสร็จเนี่ยปลูกลอยๆไม่ต้องฝังให้ลึกนะเสร็จแล้วเราต้องมี ดินมา มาครอบไว้มาคุมไว้ข้างบนอีกทีนึงนะฮะ เขาเรียกมาคุมคุมหน้าดิน ไอ้ตรงเนี้ยเดี๋ยวค่อยมาดูกันว่าทำยังไง เนี่ย เนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะ เนี่ย ผมก็กลัวเหมือนกันนะ กลัวอะไรนะฮะ กลัวมันตาย เพราะว่าเราปลูกต้องใช้ความละเอียดอ่อนนะในการปลูก เนี่ย ดู เนี่ยเห็นไหม เนี่ยเป็นอย่างนี้นะ นี่คือโคนนะ โคน โคนของต้นเนี่ย ไม่ได้แล้ว เราต้องรีบทำนะ เสี่ยงเสี่ยง เนี่ย เนี่ยพอเราทำอย่างนี้เสร็จเราต้องใช้ตัวนี้ครอบเลยนะ นี่นะ ครอบไว้เลย เนี่ยครอบแล้วนะ เนี่ยสังเกตดูเนี่ยครอบอย่างนี้นะ เนี่ย ต้องดูมันเป็นลักษณะให้มันอยู่ ตรงๆเนี้ยตรงกลางเนี้ยนะ เสร็จแล้วเราดินลงไปนะ ตอนแรกๆนี่ดินต้องใช้ดินเดิมมาก่อนนะ เดี๋ยวต้องใช้ดินเดิมเขาก่อน เดี๋ยวเขาจะไม่ชินนะไม่ชินกับดิน ที่เราลงไป โอ้ย เนี่ย เห็นไหมฮะเนี่ย เนี่ยพวกเราจะเห็นว่าเป็นอย่างนี้นะ เสร็จแล้วดินดินเดิมนี่เราไม่ต้องใช้นะดินมันอาจจะไม่ค่อยมีปุ๋ยแล้วเพราะเราปลูกตั้งสามปีแล้วนะ สามปีแล้วดินมันอาจจะ ไม่ไม่มีธาตุอาหารเลยแล้วเราใช้ดินใหม่เลยนะเนี่ยดินใหม่ผมเนี่ย ลงเลยเอาลงเลย เนี่ย เนี่ย เนี่ยนะฮะเราจะมาสังเกตดู นี่นะ เราจะกดแรงนะฮะเอาพอประมาณ พอนี้พอ กดแรงเดี๋ยวต้นไม่ชินเดี๋ยวมันอาจจะตายได้นะเนี่ยเอาแค่นี้ประมาณนี้พอนะ เนี่ยประมาณนี้ นี่นะ พวกเราได้ดูกัน นี่คือต้นมะพร้าวบอนไซนะเอ้ยต้นนี่คือต้นตาลตาลเผือกบอนไซ นะฮะ เนี่ยก็น่าจะประมาณนี้นะ ประมาณนี้เสร็จแล้วตรงนี้ เดี๋ยวนี้ผมจะเอาน้ำมะพร้าวใส่หน่อยนะตรงนี้ เราปลูกในบางครั้งมันก็พิถีพิถันเหมือนกันนะ การปลูกต้นมะพร้าวบอนไซนี่มันเอ้ยต้นตาลบอนไซเนี่ย มันจะไม่ง่ายนะมันจะปลูกยากมันไม่เหมือน มันมันไม่เหมือน เหมือนต้นมะพร้าวนะต้นมะพร้าวนี่ปลูกง่าย อันนี้ปลูกยาก อันนี้ที่เราใส่นี่ใส่เพราะอะไรนะ ใส่เพราะให้มันชื้นนะให้มันอมความชื้น เนี่ย เนี่ยใส่ไปเลย เนี่ยใส่เลย ขั้นตอนมันก็ พอสมควร นะ ใส่เลย แล้วอีกประมาณสักเดือนสองเดือนเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีว่ามันจะเป็นยังไง ว่ามันจะสวยงามขึ้นกว่าเดิมไหมมันจะเหมือนเดิมไหมอะไรเงี้ย เนี่ยใส่อย่างนี้นะฮะ พูดง่ายๆคือให้มันอมความชื้น เนี่ย ปึ๊บเนี่ยใส่ที่เลย แล้วก็เวลาเราตั้งนะต้องตั้งไว้ในที่แบบลำไรลำไรนะ คือแสงแดดพอลำไร อย่าให้แดด นั่นเกินไปอย่าให้แดดจนเกินไปตรงที่เราตั้งนะ หรือว่าอย่าให้มันอยู่ในร่มจนเกินไปนะ นี่นะ เสร็จแล้วพอเป็นงี้เสร็จ เราก็เอาตัวนี้คุมไว้นะฮะ เนี่ยคุมไว้อย่างนี้ เนี่ยผมจะคุมไว้อย่างนี้ ตัดไว้ก่อน เนี่ย คุมไว้อย่างนี้นะเนี่ย นี่ก็เหมือนกันคุมไว้ เนี่ยคุมไว้อย่างนี้นะ เนี่ยคุมไว้อย่างนี้ ทำไมเราถึงคุมอย่างนี้นะเพราะว่าเวลาเรารดน้ำ เนี่ยพวกดินพวกแรงสาบจะไม่กระเด็นออก นะฮะ ครับ เสร็จแล้วจะให้ดี นะฮะ แล้วก็ นี่นะ ครับแล้วอย่าลืมนะพอเสร็จแล้ว ต้องรดน้ำมันนะ เนี่ยอย่าลืมนะฮะ สิ่งสำคัญที่สุดคือรดน้ำ เนี่ย ประมาณนี้พอ เนี่ย เป็นอันว่าเสร็จนะฮะครับ นี่คือการปลูก ต้นตาลเผือกนะฮะเพื่อทำเป็นบอนไซนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูประมาณสักสองเดือนสามเดือนว่าเป็นยังไงนะฮะ ต้นตาลต้นนี้จะเป็นยังไงนะ จะโตเร็วหรือโตช้า เดี๋ยวเรามาดูกัน ตาลนี่เราแต่งมันได้นะเนี่ยแต่งมาหน่อย เพื่อให้ความเกิดความสวยงาม เห็นไหมเนี่ย โอเคครับคลิปนี้ก็ฝากพวกเราไว้แค่นี้ก่อนนะฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะ จะได้มีสิ่งดีๆมาให้พวกเราได้ดูอีกนะ เราจะได้เป็นกำลังใจในการทำงานของ ของเราด้วยนะฮะเพราะเวลาทำแต่ละครั้งเนี่ย เราต้องคำนึงถึงประโยชน์และก็คุณค่าของมันนะเพื่อให้เราได้ดูและได้ศึกษา ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อน ใครเห็นว่าเป็นประโยชน์มีประโยชน์ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะฮะ คลิปนี้สวัสดีครับ